รักษาสุขภาพด้วยนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ร้านนี้ Kosupasushibar ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ ไปสั่งร้านนี้มาใน Grab ค่ะ เปิดออกมาก็ประทับใจเลยค่ะ เขาเป็นห่วงสุขภาพเรา ให้คะแนนความใส่ใจลูกค้าเลยค่ะ ที่สั่งมาก็จะประมาณนี้ ซูชิเขาก็คำใหญ่นะคะคำที่สั่งมาก็คำละ ยี่สิบ กว่าบาทเอง
ถือว่าคำใหญ่ใช้ได้เลยค่ะ
ซุปมิโซะก็แพ็คมาอย่างดีนะคะ เรียกว่าใส่ใจลูกค้าดีมากเลยค่ะ และก็นี่ค่ะ ข้าวหน้าแซลมอน มีตรงส่วนท้องปลาด้วยนะคะ วาซาบิเขาก็ให้มาจุกๆอยู่เหมือนกัน อันนี้สั่งเป็นโปรโมชั่นมานะคะ เซตนี้ก็ร้อยกว่าบาทค่ะ แซลมอนสดข้าวกำลังดี รสชาติก็ดีนะคะ อันนี้เป็นซูชิทูน่า burn ค่ะ คำใหญ่ใช้ได้เลย ทูน่าก็สดค่ะ อันนี้ทาโกะค่ะ รสชาติดีนะคะ ร้านนี้เขามีซูชิหลายหน้าเลยค่ะ นี่ค่ะให้ดูเนื้อย่างออสเตรเลียค่ะ คำใหญ่มาก ซอสอร่อยมากค่ะ ซุปมิโซะก็กำลังดีเลยนะคะ กินแล้วสดชื่น โดยรวมแล้วนะคะ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ ใครอยากทานตามนะคะ ก็หาได้ที่ Google ใน grabfood ก็มีนะคะ อร่อยบอกต่อค่ะ